ลงมาเลย
ไม่เผือ เพื่อวาง
ไปเลยลำนี้ได้ยี่สิบคน
แกเปลี่ยนบ้านนี้ใช่ไหม
เป็นบ้าเป็นบ้า
อ่าได้พูดอยู่แล้วก็จะจะเข้ามาเรือ มาแล้วมาแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้วเชิญเลยครับลูกพี่ เนี่ยก็วิ่งเลยไม่เป็นไร แต่ตุกมันคนเดียวเลย มันจะปีนได้สองจุดจุดนี้จุดนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่ง ก็บอกว่าสวยที่สุดเลยตรงนี้นะสมาคมปีนผาก็บอก
ใช่ครับ
แต่ว่า
ก็
เวลาไปคนชาวบ้านเนี่ยจากหาดยาวเวลาเขาไปออกไป ออกหาปลาไปไกลๆเนี่ยเขาเห็นสัญลักษณ์เนี่ยกลับมาถึงบ้านได้ก็เขามันจะมีลักษณะที่ เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ
เออมานี่เออพูดหามานี่เออ
โอ้ยอันนี้ก็เนี่ย ต้องหาหูตัวเอง อ่า ฟังอยู่ตรงนี้แล้วกันจะได้ฟังทุกคน อ๋อเดี๋ยวให้ทางสื่อเนี่ยครับได้ลงไป นะครับแต่ตรงนี้ก็จะมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีเยอะมากก็คือค่างแว่น นะครับค่างแว่นมีประมาณ สามถึงสี่สิบ ตัวนะฮะ ก็ยังอาศัยอยู่นะก็จะมากินช่วงที่ นะครับผลไม้ที่นี่มากนะครับก็จะมาลงมากินแล้วก็เป็นถิ่นของค่างแว่นที่ เทียบได้เลยนะหาเทียบได้เลยนะให้เขาได้เหยียบแป๊บเดียว นะฮะเหยียบแป๊บเดียวถ้าลงเรือมันจะนาน
อยากไปดูว่าทรายตรงนี้กับ
อ่า
ทรายหน้าหาดยาว
ตอนนี้น้ำมันขึ้นอยู่ถ้าน้ำลงจะสวยกว่านี้นะครับก็ชายหาดก็จะลงมาอีกนะครับ
มาพี่ๆเราสื่อเราลงไปเซลฟี่กัน ตรง
อ่านะครับเดี๋ยวให้ลงตรงนี้สักสิบนาทีนะครับ
นี้พี่ต้องไป
ข้างในก็จะมีถ้ำนะถ้ำเสือถ้ำนี้นะครับก็จะมี
เราเราขายเป็นไม้ยานะนี่
สมบัติเลย เพราะเขากับพยูนนี่เป็นพันธุ์เดียวกัน ตัวแน่นอนเลย เอารีบมาครับเดี๋ยวน้ำจะลง ทำปังหมดเลย ป่านั้นปังหมดเลยบนนี้เรื่องไหน
ทางนี้ไหมอันนี้เราก็ไม่ยอมยก
ก็จะลงดาวอย่างไร สิงโต
ตรงนั้นอ่ะเมื่อกี้
มันอยู่ในถ้ำครับไม่ใช่อยู่นอก อยู่ในถ้ำอ่ะสิงโตหาสิงโตเร็ว
สีดำ
หาสิงโตเร็ว
เมื่อกี้เราเห็น
สิงโต
โอ้เราเห็นแล้ว
ไหนไหนไหน อันไหน ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นประติมากรรมธรรมชาติ
ก่อนมานี่ถอยมานี่
อ่าเห็นไหม นี่แค่เห็นเจ้าแม่กวนอิมก็
นี่สิงโต
ไปไหมมันอย่างนี้นะ
สิงโตนะ
ครับอ่าเป็นสีแบบ ออกเหลืองวานิลา
โหระยิบระยับ
เดี๋ยวผมพาไปดูค้างคาวล้านตัวนะตัวนี้ยังยังไม่กล้าส่งมาเท่าไหร่ ขอบคุณนะ เห็นที่วันนั้นก็สวยนะถ้าเราก็มันจะเป็นปิดนะ มีงบต้มแซมนะ ไม่ได้สร้างอย่างเดียวนะดูใหม่ตลอดเวลาเลยเนี่ยต้องเรียนแบบธรรมชาติ คือการ skill เขาก็จะละเอียด แรกก็จะละเอียดแล้วก็มีความความสวย นะครับแล้วสีก็จะขาวแบบบริสุทธิ์มาก มันบางอันมีเพชรบางอันไม่มีนะแร่มันมันซึมมา สีขาวสวยเนียนเลยมาก อ่ะทีนี้เรามาดูค้างคาวกันนะ เวลานี้เวลานอนเขาครับ เราส่องไปเนี่ยเขาจะเขาจะบ่นเลยมึงจะส่องมากูจะกูจะนอน นั่นเริ่มแล้ว เริ่มทัน แล้วก็มาแคมปิ้งนะก็มาเก็บขี้ค้างคาวไป ทำปุ๋ยนะ นะครับ
มันไปถึงไหนอะพี่
ทะลุไปเลยครับทะลุไปอีกด้านหนึ่ง
มันลุกไปไหนนะ
ทะลุไปผมเจ้าคุณจะมีเจ้าคุณนอน นะครับ มีนอนอยู่แล้วก็เราก็เห็นท่านเจ้า
ขาวแบบเนาะ
ก็เป็นไป
เป็นเพชรเลยนะ
ใช่แล้วขาวเนียนด้วยนะ
เราเหมือนว่าตรงนี้เหมือนว่าตรงนี้เป็นได้แต่ตรงนี้ได้ตรงการเจรจาระหว่าง เจ้าเมืองของเจ้าเมืองเจ้าเมือง
เราจะให้จุดสตาร์ทเท่านั้น
ไอ้นึงบอกน้องออกมา
ขอขอภาพเด็กตรงนี้หน่อยได้ได้ช่วยถ่ายภาพเด็กตรงนี้หน่อย